สวัสดีค่ะไอจีสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะ
5 5
สวัสดีค่ะ
5
สวัสดีค่ะ มากินขนมเส้นน้ำไอจีเด้อค่ะ
5
มาพี่น้องจ๋า มากินขนมจีนน้ำเงี้ยว อันนี้ยายแววไม่ได้เฮ็ด
<laughs> โอ้เข้าปาก
ยายแววซื้อมาจ้ะ
อืม
กระดูกชิ้นใหญ่ๆ เส้นนี้ก็มี
อาปาก
อันนี้ ขยะ มาจ้ามากินน้ำยายแวว
อืม
ดูซี่โครง เวียดนะแม่ น้ำส้มก็มีจ้ะ
นั่งเบื้องหลังอยู่แล้ว เมื่อก่อน
กินอยู่ร้านมันไม่ผัก
เรียนเนาะ โอ้ย อาปาก
มาแล้วจ้ากินน้ำกัน
อาปาก
แซ่บ
อาปาก
ๆนะ มาเลย
กรอบแล้ว แซ่บบ่
7
แซ่บ แซ่บหลายบ่ มันจมอย่างนี้บ่ได้เลย
5 2
เอาใส่ปาก
กินเลยถ้าปาก
1
มัน
1
อ่างไม่นิด อ่างมอนดา
มาเด้อค่ะ FC สุขุสุคน
มีคน เอาขยำไป
คนหน่อยกวน
4
นี่จ้าอ่างนี่อย่าง
มาเด้อจ้า
โอ้ยรีวิวเอา
น้องมาจ้ากินน้ำไอจี กินน้ำน้องไอจีจ้า
1
ขนมเส้นกัน
2
อยากกินอยากกินอ่ะ กินเลย
ป่าเจ้า ทำไงขนาดเลย ป่าโดดแล้ว โอ้ ง่าย อันเนาะ โอ้เฝ้าแรงเลยนะขั้นลงไป
กินชั่วไหมล่ะ
โอ้นี่เสร็จออกเลยมันเหนียวเลย
บ้านน่ะมาแห่จ้า
อ๋อ กินกะ เออ ติดมือก็กินเออนั่น นี่แค่หมูนี่ นี่ กินเออนั่นใส่ปาก
ดอกงิ้ว
นิ้ว นิ้วนิ้ว
นี่ค่ะ
แค่หมู
แคบหมู แคบหมูจ้า
เอาสองมืออันนี้ยังขนมเส้นบอกด้วย ขนมจีน
อืม
ถึงปากถึงมือสองมือเอา ขาคอนะลูก น้ำแรงๆ
อร่อยจ้า
เลยจ้า
อร่อยด้วย
ไป
อร่อยจ้า
มีเวลาเบา อ๋อ นี่
จ้ะ
<laughs> นี่จ้า
เอากลับแก้หมู เดี๋ยวจำเอาใส่กันรวมกันเอาลูกใส่เข้าไป เอาอันนี้ตรงไหนเนาะบัดนี้ เอานมเส้นกับแคบหมูใส่กัน
อร่อยมากจ้า
จัง ไป
โอ้กัด
อร่อย อร่อยมากจ้า เอาเข้าไป แซ่บบ่คุณหลาน
ดี
ของจี
จีจ้า
อันกินเนี่ยมันเปลี่ยน
จีอร่อยบ่จ้า
กินเบียเอา
เลี้ยง
กัดเลย
เปลี่ยนครับ
นั่นแหละ บ่เปลี่ยนแล้วล้อนั่นเบิดแล้วล้อ
กินน้ำเงี้ยว
นี่
จีกะ
นี่สวยบ่
จ้า
จ้า
เก่งแท้
อืม
รีวิวพร้อม
อืม อืม จีรีวิวพร้อม
หลายๆเอาโอ้คำใหญ่โพด กินนี่มันเบิดก่อนน่ะ ปัดหมู เอาเงียบเข้าไป มึง
จับ
จ้ะ
จับจับ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะ
เอ๊ะ
อย่าบ่ปาก
แซ่บจ้ะแซ่บ อืม
เอาน้อยๆเอาน้อยๆ
แซ่บแซ่บจ้ะ ถั่วงอก
จวง
อืมถูแล้ว
ยองแล้วถูแบบพี่น้องเอ้ย ผัก
นี่
ไม่ได้
ยุ่งแล้ว ยุ่งแล้ว
เธอต้องไปกับปูอย่างเดียว
ยุ่งแล้ว เลี้ยงกินกัดกินนั่นเบิดกะ
อร่อยจังเลย นี่มึงนี่มึงย่ากินนี่ จี
กอดคอแล้วตบหลังแล้วกอดคอตบหลัง
อร่อย อร่อยจ้า
ไอ้จ้ะ
นี่
มาเด้อค่ะมากินน้ำกันกับยายแวว
เดี๋ยวหลานล่อน้ำนั่นเฮ็ดน้ำน่ะ
มาเด้อค่ะมากินน้ำกันกับไอจีค่ะ
ปล่อยหลาน พอแล้ว
ไงดิลูก อย่าซีด
กัดกินกัดกินกันมันติดมือ
ปูบอกว่าอย่าซีด
ติดมือ
มา
เออ
ซีดไปซีดมามันติดหัวปูแล้วนั่นน่ะ
ติด ติดมือ
นั่นน่ะ ซีดจังสะมันติดหัวปูน่ะ ติดบ่บ้างเนอะ
เบิ่งมันเป็นยังไง ไป
จ้ะ
กัดแคบจ้ากัดแคบหมูกรอบๆแล้วจ้า
กีกะ
เออเว้ยจีรีวิว
กินกับไอจีจ้า
ปุ๊
อ่ะปู
มันไปยังอ่ะโอ้บ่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 เปิดแล้ว
เล็กเกล
เปิดอันนั้นละอันเดียว
เกล
นั่ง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 เบิ่งอันนั้นละ
ตำส้มก็แซ่บแซ่บจ้าพี่น้องจ๋า
แซ่บแซ่บมาดู
หวานดูลูกแซ่บแซ่บ
มาเนี่ยเต็มปากเลย เอายองลงไป
กะ
เต็มปาก
แซ่บแซ่บจ้ะ กินนั่นกันกินนั่นก่อน กินกัน
เต็มปากแล้ว
กี กีกะ เกล กีกะ
เอาเว้า บ่ปากจ้ามันก็ปากนี่มีแต่กิน
กินละหิวข้าว
เอ้ย
แก
นานกับเบ้าดู อยากเบ้า
เอาไปเลยจีรีวิวซอยยาเลย
โอ้
มื้อนี้เนาะพาน้องไอจีมาเฝ้าร้านจ้ะ อยู่ร้าน
เฝ้าผู้ใด
เฝ้าก็คือเฝ้าเนาะ เฝ้ารอปู่
มันบ่เป็น
ปู่ไปส่งของให้ตาเบียบไถนา ย่ากับหลานเลยมาเฝ้าร้านถ่า
บ่ใส่เทปกันแตกนี่มันกล้องนี่ก็แพ็คของ
คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
แชร์
กดติดตาม
ติดตาม
ช่องยายแวว channel ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ พี่ให้เห็น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไอจี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เปื้อนมากเลย เอามา ฝากกดไลค์กดแชร์